คุณพิภพธงชัยครับแกนนำพันธมิตรครับสวัสดีครับคุณพิภพครับ
สวัสดีครับ
ครับ ตอนนี้มีดรชลวิทย์เจเจียรจิตเนี่ยอยู่กับเราด้วยนะครับ คุณพิภพครับ
อ๋อครับครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ใครครับ
ครับบรรยากาศหน้ารัฐสภาเป็นยังไงบ้างครับคุณพิภพครับ
จะรอฟังผลการ ลงมติเอ่อ จะไปแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบอยู่ครับ
ครับ
ครับ
ได้ข่าวว่าได้ รับเสียงไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วครับ
มีแนวโน้มผ่านไหมครับคิดว่า
โดยเราจะรออยู่ผล ลงมติตอนสุดท้ายนะครับ
ถ้าผ่านเป็นยังไงฮะคุณพิภพท่าทีพันธมิตรจะเป็นยังไงฮะถ้าผ่านอีกเนี่ย
เพราะวันนี้วันนี้ไม่มีท่าทีอะไรฮะ เอ่อเอ่อ ท่าทีปกติก็คือเราแสดงจุดยืนว่าเราคัดค้านไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ครับ
นะฮะแล้วโดยเฉพาะมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบเราก็พบว่ามีความบกพร่อง ในการ ที่รัฐบาลเสนอร่างเข้าไป ทำให้เกิดปัญหา ในเรื่องการที่จะไม่มีกระบวนการผ่าน การมีส่วนร่วมของประชาชน
ครับ
และกรอบสัญญาต่างๆที่ ไปตกลงกับระหว่างประเทศนั้นน่ะไม่ต้องผ่านการรับรู้จากประชาชน นะแล้วเราก็ยื่นหนังสือไปถึงนายกรัฐมนตรีเมื่อก่อนเที่ยง เพื่อประท้วงเรื่องนี้แต่นายกรัฐมนตรีก็ไม่ฟัง
ครับ
แล้วก็บอกว่าเเราเข้าใจผิด นะไม่ไม่มีเจตนาแบบนั้นครับ
ครับ เมื่อเช้าเนี่ยทางกลุ่มพันธมิตรเองเนี่ยก็ได้ยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีไป ในในในเรื่องใดบ้างครับเมื่อเช้าเนี่ย
อ๋อที่ไปยื่นเหรอฮะก็ยื่นคัดค้านว่าเอ่อไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ครับ
นะฮะสองยื่นคัดค้านประเด็นเรื่องมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับ ที่มีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มวรรค นะฮะ เพิ่มวรรคเป็นวรรคที่ อีกขึ้นมาอีกวรรคหนึ่งและทำให้แยกระหว่าง สนธิสัญญาระหว่างประเทศเกี่ยวกับเรื่องเขตแดนกับ การลงนามสัญญาระหว่างประเทศเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจและสังคม ก็ทำให้กระบวนการในการที่จะ รับฟังความคิดเห็นของประชาชน การเอากรอบ
ฮะ
การ อะไรละการ เจรจาตกลงไม่ต้องเข้าที่ประชุมกับสภาผู้แทนราษฎรหรือรัฐสภา
ครับ
คือเอาขั้นตอนห้าขั้นตอนในมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบของเดิมเนี่ยออกนะครับ
ฮะ
อันนี้เราก็ไปไปไปประท้วงเรื่องนี้นะครับ
ท ทีนี้แสดงว่ารัฐบาลไม่ฟังครับคุณพิภพครับ
แล้วตอนนี้นายกอภิสิทธิ์ก็ได้ชี้แจงต่อสภาเมื่อคืนนี้ว่ามีความผิดพลาดในการเสนอร่างกฎหมาย ซึ่งก็ทำให้เราได้ตำหนิท่านนายกรัฐมนตรีว่ากฎหมายสำคัญขนาดนี้เนี่ย ทำไมจึงเกิดผิดพลาด นอกจากนั้นเราไม่เห็นด้วยกับการเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญอยู่แล้ว
อ่า
เพราะว่าเป็นรัฐธรรมนูญลงฉบับลงประชามติถ้าจะแก้ไขก็ต้องไปถาม นะ
ครับ
ทำประชามติซะอีกครั้งหนึ่ง นะ
ตอนนี้ดู
ครับแต่นายกรัฐมนตรีก็ดื้อดึงและนายกรัฐมนตรีก็อ้าง
ตอนนี้ดูท่าทีคุณพิภพครับ
คุณคุณว่าพันธมิตรน่าจะพอใจเพราะว่าร่างของหมอเหวงได้ตกไปครับ
ครับ
อืม
แต่แต่ว่าร่างของหมอเหวงตก
แล้วนอกจากนั้นเราก็ไปประท้วงเรื่อง รายงานการประชุม เจ บี ซี ที่ให้สภารับรองและอยู่ในระหว่างการมาธิการอยู่ ซึ่งเราเห็นว่า ควรจะยกเลิก เอ็ม โอ ยู นะสองห้าสี่สาม แล้วก็ถอนไม่รับรองรายงานการประชุม เจ บี ซี เพราะว่าเขมรต้องการให้เรารับรองเพื่อเอาเงื่อนไขเกี่ยวกับการปักปันเขตแดนมาตราหนึ่งต่อสองแสนเข้ามาแทนสันปันน้ำ
ฮะ
ซึ่งจะทำให้เราเสียดินแดน สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรในรอบปราสาทพระวิหารครับ
ครับทีนี้พอยื่นไปแบบนี้เนี่ยกลายเป็นว่ารัฐบาลเสมือนไม่ฟังท่าทีของพันธมิตร
อะไรนะฮะ
อพอพันธมิตรยื่น หนังสือต่อนายกเนี่ยกลายเป็นว่ารัฐบาลเนี่ยเหมือนไม่สนใจข้อเรียกร้องของพันธมิตรตอนนี้ล่าสุดเนี่ย
เขาเขา เขาไม่ถึงก็บอกว่าไม่สนใจแต่เรากล่าวหาว่าพันธมิตรเข้าใจผิด
ครับ
และมองเจตนาของรัฐบาลผิด นะครับแต่ว่า ตัวนายกรัฐมนตรีก็ไปพูดประเด็นเรื่องพวกนี้ชัดอย่างเช่นกรณีการเจรจากับเขมรการคงคง
ครับ
เอ็ม โอ ยู สี่สามตั้งแต่สมัยรัฐบาลชวน รัฐบาลก็อ้างว่าทำให้เขมรมาอยู่ในโต๊ะเจรจาแต่ในความเป็นจริงตั้งแต่เซ็น เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สามไปเนี่ยไทยเสียเปรียบตลอด และเขมรก็ไม่เคยสนใจที่จะเอาปัญหา
อ่า
นะหรือสร้างปัญหาแล้วเอามาเจรจาบนโต๊ะเจรจากับลุกเขตแดนไทยโดยเอาวัดมาสร้างทำถนนขึ้นมาเอาชุมชนเข้ามาใช่ไหมฮะแล้วก็มายื่นเสนอว่าให้ถอนทหารทั้งสองฝ่ายออกไป
อ่า
คือทำอย่างนี้ได้ยังไงในเมื่อแผ่นดินที่เป็นเป็นแผ่นดินไทย จะมายื่นเสนอให้เราถอนทหารออกจากแผ่นดินไทยตรง สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรนั้นมันมันไม่ถูกต้องนายกรัฐมนตรีก็ไม่แสดงท่าทีอันนี้ชัดเจนว่าในวางกรอบในการที่เจรจากับเขมรนั้นเนี่ยจะวางกรอบว่าให้เจรจาบนสันปันน้ำเท่านั้น
ครับ
นะฮะ ใช้มาตราส่วนเรื่องสันปันน้ำเท่านั้นสองก็จะต้องบอกกับประชาชนชัดเจนว่าจะกดดันให้เขมรออกนะฮะ ออกออกมาจากพื้นที่ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรนายกรัฐมนตรีก็ไม่เคยที่แสดงอันนี้บอกว่าจะเจรจาก็จะเจรจาแต่เขมรก็ลุก ลุกจนกระทั่ง ถ้านำไปสู่ คณะกรรมการมรดกโลกแล้วกรรมการมรดกโลกมีมติว่าให้บริเวณรอบปราสาทพระวิหารเป็นส่วนหนึ่งของมรดกโลก
อ่าอ่า อ่า
นะฮะนั่นก็คือเราจะเสียดินแดนไปโดยปริยายครับ
ถ้าเป็นถ้าเป็นแบบนี้คุณพิภพฮะพันธมิตรจะดำเนินการอย่างไรต่อไปทั้งสองประเด็นฮะทั้ง
ก็เราจะมีการชุมนุมวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม นะเพื่อกดดันรัฐบาลเรื่องนี้
อ่า
ว่าหนึ่งให้ถอนเกี่ยวกับ วาระการประชุม เจ ดี ซี
ครับ
นะออกนะสองในกรณีมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบที่เข้ามาใหม่ รัฐบาลก็จะต้องชี้แจงว่า ไม่เป็นไปอย่างนั้นนะครับ ที่จะทำให้การเซ็นสัญญาใดๆหรือการลงนามสนธิสัญญาใดๆเนี่ยจะไม่ผ่านกระบวนการรับรู้ของประชาชนพูดกันง่ายๆนะฮะ
ครับ
จะทำวุบยิบกัน
มีการตั้งคำถามคุณพิภพมีการ
ตามที่ ได้เขียนมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบเข้ามาใหม่อย่างนี้ไม่ได้ครับ
ครับมีการตั้งคำถาม ว่า วันนี้เนี่ยพันธมิตรมาชุมนุมรู้สึกกำลังคนจะน้อยมากมีอะไรผิดปกติไหมครับคุณพิภพประเมินกำลังไหมฮะ
อ๋อไม่มีอะไรผิดปกติครับเพราะว่าเป็นการชุมนุมในพื้นที่ จำกัดนะฮะ แล้วก็แต่วันนี้มีมากนะฮะ มากจนกระทั่งล้ำมาถนนตรงหน้าสภาเนี่ยหนึ่งเลนแล้วทางฝั่งตรงข้ามก็มีนะแน่นไปหมดครับฮะ
ครับ คนในรัฐบาล
ก็ไม่มีอะไรผิดปกติเพราะพันธมิตรที่ เวลาจัดชุมนุมเนี่ยเราไม่ได้นึกถึงเรื่องปัญหาไม่ไม่ใช่นึกถึงเรื่องจำนวนคนเป็นหลัก
ฮะ
เรานึกถึงประเด็นเป็นหลัก ว่าประเด็นนั้นเป็นเรื่องการรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติ นะครับเราไม่เคยทำอะไรในในประเด็นเล็กๆใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้เราก็ทำประเด็นใหญ่ในเรื่องเขตดินแดง ครับ
ทีนี้กลาย
ประชาชนก็มาร่วมพอสมควรนะฮะและประชาชนก็อยู่ในหน้าจอของ
ฮะ
เอส ที วี ที่ผมคิดว่าก็เป็นเรือนแสนเรือนล้านเนี่ยนะครับ
แต่ประเมินกำลังแล้วพอใจใช่ไหมฮะ
เพราะกระบวนการการมีส่วนร่วมของพันธมิตรเนี่ยไม่ได้ดูที่จำนวนที่อยู่บนท้องถนนเท่านั้นแต่ต้องดูจำนวนที่อยู่หน้าจอและ
ครับ ครับ
ครับ
หน้าวิทยุด้วยครับ
แล้วแล้วอ่าเนี่ยถ้าเขาลงมติอะไรกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะจะสลายจะเลิกกัน
ก็เราก็จะสลายครับสลาย
แล้วก็กลับมาใหม่สิบเอ็ดใช่ไหมครับ
อ่า
ก็วันที่สิบเอ็ดก็จะชูประเด็นเรื่องให้ถอน ไอ้ไอ้ ที่รายงานการประชุม เจ บี ซี ที่เข้าสภาไปเมื่อวันที่สองนะครับ
อ่ามี เอ่อ พรรคพวกฝากถามมานะฮะ คุณพิภพฮะว่ามาถึงตอนนี้แสดงให้เห็นว่าพันธมิตรกับพรรคประชาธิปัตย์โดยเฉพาะนายกเนี่ย
ครับ
ตัดบัวไม่เหลือเยื่อใยกันแล้ว
ผมว่าไม่ถึงขนาดนั้นละครับ นะฮะถ้าท่านนายกทำอะไรถูกต้อง เราก็สนับสนุนเพราะอย่างน้อยนายกรัฐมนตรีคนนี้ก็มีพื้นฐานที่ไม่ทุจริตคอร์รัปชัน แต่มีจุดอ่อนตรงที่ทำให้พรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยทุจริตคอร์รัปชันและรวมทั้ง
ฮะ
สมาชิกของพรรคประชาธิปัตย์เองก็มีส่วนในการทุจริตคอร์รัปชัน เพราะฉะนั้นโอกาสที่นายกจะทำความถูกต้องถ้าเทียบกับคุณทักษิณเนี่ยนะฮะมีมากกว่า นะครับเพียงแต่ว่านายกอาจจะเป็นคนดีที่ขีดสองนายกไม่สามารถคุมเกมในพรรคประชาธิปัตย์และพรรคร่วมรัฐบาลได้ อันนี้เราก็ต้องกดดันนายกให้ทำสิ่งที่ถูกต้อง
ครับ
นายกอภิสิทธิ์มีพื้นฐานที่จะทำสิ่งที่ถูกต้องได้มากกว่า นายกคนอื่นเพราะว่าพื้นฐานก็เป็นคนดี นะแต่อาจจะเป็นคนที่ดื้อรั้นอาจจะเป็นคนที่ไม่มีประสบการณ์และอาจจะเป็นคนที่ไม่เข้าใจปัญหาของมวลชนปัญหาของประชาชนดูจากกรณีน้ำท่วมนายกก็ไปถึงทุกทุกคน
ฮะ
นะฮะที่เข้าไปช่วย น้ำท่วม นะแล้วก็สามารถสลายความรู้สึกของฝ่ายเสื้อแดงที่ไม่ชอบนายกนายกอาจจะเรียกว่าทำงานไม่เป็นมากกว่าครับ
ไอ้นี้เป็นความเห็นของพันธมิตรโดยรวมเป็นแบบนี้เหมือนคุณพิภพไหมฮะ
ก็คล้ายๆกันครับนะเพราะเรา เรายังไม่ได้มอง ถ้าเทียบนายกอภิสิทธิ์กับนายกทักษิณเนี่ยนะฮะ ก็เราไม่ได้มองนายกอภิสิทธิ์เป็นคนเร็วแบบ อดีตนายกทักษิณนะครับ
ครับ
นะฮะ
ครับ
ไม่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 ถึงขนาดนั้น ครับ
ครับ
แต่ว่า
เอ่อ ครับ
อาจจะมีความเขลาและอาจจะมีความไม่กล้าหาญตัดสินใจ
ครับ
และอาจจะมีความอยากที่จะ เป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปยึดติดยึดอยู่ไปกับอำนาจอาจจะมีความดื้อนะฮะ มีความดื้อนะมีทิฏฐิมานะอะไรอย่างนี้นะฮะ
ในในฐานะเป็นแกนนำของพันธมิตรคุณพิภพจะฝากอะไรโดยตรงถึงรัฐบาล
ครับ
เอ่อ
ผมคิดว่านายกก็ฝากประชาชนให้มากขึ้นตรงนั้นแหละฮะ
ครับ
นะแล้วประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้งแล้วบริหารจัดการ อำนาจของนายกรัฐมนตรีและของรัฐบาลเนี่ยอย่าเปิดโอกาสให้มีคอร์รัปชันสอง
ครับ
ต้องให้ความสำคัญกับ พลังของภาคประชาชนและเพิ่ม อำนาจของประชาชนให้มากขึ้น ถ้านายกไม่ไม่ไม่เข้าใจตัวนี้นายกก็จะไม่สามารถจัดการบริหารประเทศชาติได้เพราะลำพังตัวนายกรัฐมนตรีและพรรคประชาธิปัตย์รวมทั้งนักการเมืองไม่ว่าจะยังไงเนี่ยคงจัดการความถูกต้องและความไม่ถูกต้อง ในรัฐบาลและในบทบริการได้ยาก
ครับ
ถ้าไม่เสริมด้วยอำนาจของฝ่ายประชาชน ผมยกตัวอย่างง่ายๆเช่นกรณีการทุจริตคอร์รัปชันนายกก็ต้องออกกฎหมายไม่ให้มีอายุความ สองให้ประชาชนสามารถเข้าถึงกระบวนการในการฟ้องร้อง นะคดีทุจริตคอร์รัปชันได้อะไรอย่างนี้เป็นต้น
ครับ
ใช่ไหมเพราะมีคดีกรณีกรณีป๋าหน่อนี่เป็นตัวอย่างชัดเจนต่อไปต่อมากลายเป็นว่า หมดอายุความไปเลย
ฮะ
ใช่ไหมฮะปรากฏว่านายกเนี่ย
ครับ
จะมีความผิดพลาดกับผิดพลาดตรงนี้รู้ตัวเองว่าตัวเองไม่มีอำนาจทางการเมืองมากมายนะ
ครับ
แต่ตัวเองเนี่ยกลับไม่เข้าหาประชาชนและเพิ่มอำนาจประชาชนให้มันปลุกหนุนตัวเพราะฉะนั้นที่เป็นนายกรัฐมนตรีที่ประชาชนให้การสนับสนุนมาก
ครับ
ที่สุดคนหนึ่งครับ
ครับครับคุณพิภพครับขอบคุณมากคืนนี้ครับหมดเวลาครับ
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวมีโอกาสดีได้สนทนาติดตามกันต่อเนื่องครับขอบคุณครับ
ครับครับขอบคุณครับ
ครับ